สวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับรายการอุ่นใจใกล้หมอหลังข่าวภาคเที่ยงที่ Money Channel แห่งนี้นะครับ ติดตามรายการนี้แล้วท่านจะได้รับสาระประโยชน์เกี่ยวกับความก้าวหน้าทันสมัยในวงการแพทย์ ซึ่งมีเทคโนโลยีใหม่ๆ มีนวัตกรรมการแพทย์ใหม่ๆ อย่างเช่น เอ่อเรื่องการผ่าตัดก็เหมือนกันนะครับ เมื่อก่อนนี้ก็คือใช้ฝีมือหมอล้วนๆในการที่เอาละยืนผ่าตัดจองอยู่ข้างเตียงเลยจองที่เอาไว้เลยข้างเตียงคนไข้แต่สมัยนี้นะครับ พลิกแล้วครับไม่ได้เป็นแบบเดิมแล้ว หน้าตาของการผ่าตัดเปลี่ยนไปมีการใช้ไฮเทคเข้ามาใช้ไฮเทคที่ว่านี้ก็คือ เป็นการใช้หุ่นยนต์ครับ เดี๋ยวอุ่นใจใกล้หมอจะพาท่านไปที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ซึ่งมีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆทางการแพทย์มาใช้บริการแล้วครับ เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้ทำยังไงทำได้ครับคุณหมอก็คือฝืนก็ต้องต้องใช้ความพยายามในการที่จะ ทนครับที่แคบยังไงบิดข้อมือลำบากยังไงก็คุณหมอก็ต้องอดทน ก็ทำให้เสียเวลาในการทำงานในการช่วยในการรักษาบำบัดผู้ป่วยเนี่ยนะครับ ต้องเสียเวลานานขึ้นอีกก็จริงๆก็น่าสงสารน่าเห็นใจคุณหมอนะครับที่ต้องยืนนานขึ้นแต่เดี๋ยวนี้คุณหมอก็ มีเครื่องทุ่นแรงที่น่าสนใจทีเดียวซึ่งโรงพยาบาลจุฬานำมาใช้แล้วนั่นก็คือหุ่นยนต์ผ่าตัดเราไปติดตามเรื่องนี้กันเลยครับ อาจารย์ครับนี่ที่เรายืนอยู่ข้างหน้านี่คือที่เรียกว่าหุ่นยนต์ผ่าตัด
ใช่แล้วครับอันนี้
เทคโนโลยีใหม่ทางการแพทย์
ครับผม
ครับ
คือตัวนี้เนี่ย หุ่นยนต์ไม่ได้ผ่าตัดเองนะครับ
นะ
จะเห็นแขนกลจริงๆเนี่ยมันมีอยู่สี่แขนวันนี้เราจะ
ครับ
สาธิตโดยที่ว่าเราประกอบแค่สามแขน
อืม
นะฮะโดยที่แขนหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวของกล้องนะฮะ
ครับ
อีกสองแขนจะเป็นเครื่องมือ
อืม
หุ่นยนต์ไม่ได้ผ่าตัดเองเราเป็นคนผ่าตัดเราจะคนเราจะผ่าตัดโดยควบคุม
ครับ ชุดควบคุมอีกทีหนึ่ง
ที่ช่วยควบคุมอยู่มี
ครับ
นะฮะ
นี่ก็คือเป็นผู้ช่วย
เป็นผู้ช่วยเป็นแค่ครับเป็นเป็นผู้ช่วย
ของศัลยแพทย์ นะครับ ครับเป็นผู้ช่วยตรงนี้เนี่ยเขาทำหน้าที่อะไรและทำไมต้องมีเขาครับ
นะฮะ ครับผมคราวนี้เนี่ยเอ่อ ทำไมถึงต้องมีหุ่นยนต์ขึ้นมา
อ่าครับ
หนึ่งก็คือว่า ไอการผ่าตัดบางอย่างเนี่ยเราสามารถมันมันต้องทำในที่ลึกนะฮะต้องทำในที่ลึกแล้วก็ค่อนข้างยาก
อืม
นะฮะมันเริ่มจากว่าประมาณสักสิบห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการผ่าตัดแบบหนึ่งเราเรียกว่าการเจาะรู
ครับ อืม ครับ
ผ่าตัดผ่านหน้าท้องด้วยกล้องพูดง่ายๆคือว่าฝรั่งฝรั่งแบบภาษาพวกพวกทางตะวันตกเนี่ยเราเรียก
อืม
keyhole surgery ก็คือว่าผ่าตัดเหมือนกับรูกุญแจเลยพูดง่ายคือเปิดแผลเล็กๆ
อืม ครับ
ผ่านหน้าท้องสอดเครื่องมือเข้าไปแล้วก็มีการผ่าตัด วิธีนี้เนี่ยเราก็ทำมาเรื่อยๆเราพบว่ามันมีข้อจำกัดบางอย่างโดยเฉพาะถ้าเกิดสมมติต้องมีการเย็บนะฮะเย็บในตำแหน่งที่มันอยู่ค่อนข้างลึกเนี่ย
อืม ครับ ลึกอ่าก็ลำบาก
ทำค่อนข้างยากนะฮะ
ครับ
ทาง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 ประเทศอเมริกาบริษัทในประเทศอเมริกาแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เลยมีการพัฒนา
ครับ
เครื่องมือขึ้นมาเพื่อทำไงก็ได้ให้การผ่าตัดพวกนี้มันง่ายขึ้น
อืม
ก็เลยมีการใช้เทคโนโลยีของหุ่นยนต์เข้ามาใช้นะฮะ
อืม ครับ
คนที่ทำสำเร็จเป็นเจ้าแรกเลยและตอนนี้เป็นเจ้าเดียวด้วยซ้ำเจ้าอื่นปรากฏว่ายังไม่สำเร็จนะฮะมีเจ้าเดียวคือของของบริษัทของทางประเทศอเมริกา
ครับ เอ่อ ครับฮะ
นะก็คือตัวนี้ใช้กันทั่วโลกการผ่าตัดเนี่ยพวกนี้เนี่ย
ฮะครับ
เทคโนโลยีของมันคือว่าหนึ่งก็คือภาพเนี่ยเป็นภาพสามมิติ
ครับ
นะฮะเป็นภาพสามมิติ ชนิดที่ว่าเป็น high definition ทรี
อืม
ดี high definition ครับผม
อ่า อ่าคมชัดเหมือนจริง
คมชัดเหมือนจริงแล้วก็ความเป็นสามมิติของมันนี่แบบค่อนข้างดีมากมันสมจริงฮะ
อาจจะ อืม ครับ
ฮะ
ฮะ
อันที่สองคือว่า ตัวเครื่องมือเนี่ยมันเหมือนกับมีข้อมืออยู่ มีข้อมืออยู่เหมือนกับเราเอามือเนี่ยเข้าไปผ่าตัดในตัวคนไข้จริงๆนะฮะมันส่งผลทำให้การหัตถการหรือหัตถการอย่างยากเช่นมีการเย็บแผลเนี่ยมันง่ายขึ้น
อืม อืม
นะครับ
ซึ่งแต่เดิมเนี่ย
ครับ
ก่อนที่จะมีการมีผู้ช่วยที่เป็นหุ่นยนต์เนี่ยนะครับ
ครับ
นั่นคือคุณหมอจะต้องทำเองหมด
ต้องทำเองหมดแล้วคราวนี้เนี่ยเครื่องมือที่เราใช้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นเครื่องมือที่ลงเข้าไปตรงๆเลย
นะ ครับ
มันไม่สามารถมีข้อมือ
มันมันแกว่งโบกไม่ได้ฮะ
มันแกว่งไม่ได้แกว่งเป็นวงไม่ได้ทุกอย่างเป็นแท่งตรงเพราะฉะนั้นในการโดยเฉพาะตอนช่วงเย็บเนี่ยยาก
ฮะ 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 ครับ
ยากเลยครับผม
อืมอืม
นะฮะแล้วก็ทำเสร็จนี่แหละเออผมว่า ผมว่าผลของมันก็ยังไม่ได้ไม่ได้ดีมาก
ครับ
นะฮะ พอผ่านมาเป็นหุ่นยนต์แล้วเนี่ยทำให้ผลการรักษาดีขึ้น
ต้องเรียกว่าน่าทึ่งเลยนะครับไม่ใช่แค่ชื่นชมอย่างเดียวต้องยกนิ้วให้กดไลค์ให้เลยครับเพราะว่าแทนที่จะต้องให้คุณหมอมายืนทรมานเป็นเวลานานๆแล้วก็ใช้ ฝีมือนะครับในการที่จะ ผ่าเย็บจะตัดอะไรต่ออะไรเนี่ยในพื้นที่แคบๆอย่าง เช่นต่อมลูกหมากเนี่ย ทารุณครับถ้าพูดไปแล้วเนี่ยนะครับก็โชคดีที่มีการคิดค้นพัฒนา นวัตกรรมมีเทคโนโลยีใหม่ๆมาช่วยใช้อย่างที่โรงพยาบาลจุฬาได้นำมาใช้เนี่ยซึ่งไม่ใช่ได้ประโยชน์กับคุณหมอฝ่ายเดียวนะครับ ผู้ป่วยเองก็ได้รับประโยชน์ด้วยเนื่องจากว่าไม่ต้อง แช่อยู่บน เตียงผ่าตัดนานเหมือนอย่างอดีตการ เพราะว่าตอนนี้ก็คือหุ่นยนต์จะช่วยให้การ ผ่าการเย็บเนี่ยนะครับรวดเร็วขึ้นแผลสวยด้วยนี่คือเรื่องที่เออน่าทึ่งจริงๆนะครับเพราะนั้น ต่อไปนี้จะไปรักษาจะไปทำในเรื่องของที่แคบๆในอวัยวะภายตัวภายในของเราเนี่ยนะครับก็ต้องดูเหมือนกันว่า คุณหมอที่ไหนมีเครื่องมือดีๆมีเครื่องทุ่นแรงดีๆเพื่อที่จะได้ ประหยัดเวลาด้วยกันทั้งฝ่ายคุณหมอและคนไข้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับกลับมาอุ่นใจใกล้หมอจะพาท่านไปดูในขั้นตอนต่อไปซึ่งเป็นรายละเอียดที่น่าสนใจทีเดียวครับ
อ่านได้อ่านดีเข้าใจง่ายได้สาระหลากหลาย ให้ประโยชน์จริงจัง ทั้งกับผู้อ่านและคนใกล้ตัว อ่านนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอ ฉบับเดียวรู้เฟื่องเรื่องวิทยาการก้าวหน้าที่นำมาสยบริบพิษภัยสารพัดโรคร้าย ตัวการบ่อนทำลายชีวิตและสุขภาพ อุ่นใจใกล้หมอไม่วางจำหน่าย จัดส่งให้สมาชิกเท่านั้น ติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง แปด เจ็ด สี่ สี่ ห้า ศูนย์ สาม
คุณกำลังตามหาดีเจเหล่านี้อยู่หรือเปล่า
Fill my heart with song and let me.
พบกับพวกเขาเหล่านี้พร้อมกิจกรรมหลากหลาย รางวัลดีๆทุกเสาร์อาทิตย์ได้ที่ Love Weekend หนึ่งร้อยสี่จุดห้า สถานีเพลงเพราะที่สุดให้คนฟังมีความสุขที่สุด
อาจารย์ครับ
ครับ
อาจารย์เล่าถึงว่าเมื่อกี้นี่คือช่วยผ่าตัดไตก็ได้ช่วยผ่าตัดต่อมลูกหมากก็ได้
ครับ
อย่างสมมติอย่างของผมนี่ผมไม่รู้เรื่องพวกนี้แต่พอฟังดูแล้วต่อมลูกหมากมันเล็กนิดเดียวก็ยังใช้นี่ได้
ครับ ครับ
แล้วต่อมพอมาผ่าไตก็ยังใช้เครื่องนี้ได้อีกเหมือนกัน
ครับ
ทีนี้ถามว่าแผลที่ต้องเปิดเนี่ยนะครับระหว่างผ่าตัดไตกับผ่าตัดต่อมลูกหมากเนี่ยขนาดความกว้างความลึกเนี่ยมันจะเท่ากันไหม
เท่ากันเลยครับผมแต่ผ่าตัดไตข้อดีคือว่าเราใช้จำนวนรูน้อยกว่า
อ๋อนะ อ๋อ
อย่างผ่าตัดต่อมลูกหมากเนี่ยเราจะใช้ประมาณสักห้าถึงหกรู
ครับ
นะฮะรูเล็กๆนะครับรูหนึ่งประมาณไม่ถึงประมาณครึ่งถึงเซนไม่ประมาณไม่ถึงเซนหนึ่งประมาณเซนหนึ่งเต็มที่ประมาณเซนหนึ่งแต่ผ่าตัดไตเนี่ยเราจะใช้ประมาณสักสามถึงสี่รู
ครับครับ เป็น ฮะเต็มที่ฮะ ครับ อืม
นะฮะประมาณสี่รูโดยโดยส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้การผ่าตัดสมัยนี้แบบ
ครับ ง่ายขึ้น
คนไข้ง่ายขึ้นแล้วก็กลับบ้านเร็ว
อืมพักฟื้นน้อย
เจ็บแผลน้อยพักฟื้นสั้น
ครับ อืมครับแล้วแล้วในส่วนของใน
ฮะ
มีใช้ที่มาก ในปัจจุบันนี้ก็คือต่อมลูกหมาก
ต่อมลูกหมากอันดับหนึ่งเลยครับผม
อืม
รองมาผ่าตัดไตแต่ถามว่าแผนกอื่นมีไหมก็มีนะครับ
ครับ ครับครับ
ฮะ
ทีนี้มาที่ต่อมลูกหมากแล้วกันเพราะใช้ประโยชน์เยอะ
ครับ ครับ
ในเรื่องของต่อมลูกหมากเนี่ยในเมื่อมันเล็กเนี่ยนะครับแล้วก็ผ่าเข้าไปเนี่ยมันก็อาจจะต้องเจออะไรต่ออะไรที่มันเป็นส่วนสำคัญอย่างเช่นเช่นเส้นประสาทหรือ
ใช่
เส้นเลือดอย่างเงี้ยครับอาจารย์นะ
อัน
มันเลี่ยงยังไงครับ
อันนี้เรื่องใหญ่เลยสำหรับสำหรับผู้ชายนะฮะสำหรับผู้ชายพวกเราก็
ฮะฮะ ฮะครับครับ ฮะ
คือเนื่องจากว่าเส้นประสาทเนี่ยมันจะมันจะวิ่งอยู่ข้างๆต่อมลูกหมาก ด้านข้างชิดเลยนะฮะชิดต่อมลูกหมากเลยเข้าไปเลี้ยงที่องคชาตอวัยวะเพศชาย
อืมครับ
นะฮะ
ฮะ
เส้นประสาทเส้นนี้สำคัญสุดก็คือว่ามันจะทำไอการแข็งตัวเนี่ย จะคงอยู่ได้ หรือไม่ ขึ้นอยู่ว่าเราสามารถเก็บเส้นประสาทตรงนี้เนี่ย ได้ดีขนาดไหน
อืม
นะฮะ
ครับ
ถ้าเราสามารถเก็บได้ดีเพราะ หลังจากผ่าตัดแล้วเนี่ยการคงตัวของการแข็งตัวการแข็งตัวของอวัยวะเพศเนี่ยก็จะเหมือนปกติ
ครับ
คนไข้ก็สามารถ มีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกติ
ได้ชมกันเต็มๆอย่างนี้แล้วก็หวังว่าท่านผู้ชมก็คงจะช่วยยกมือยกนิ้วกดไลค์ให้การใช้ไฮเทคมาช่วยผ่าตัดอย่างที่โรงพยาบาลจุฬาทำนะครับ ต้องขอขอบคุณ ผู้ช่วยศาสตราจารย์คุณหมออภิรักษ์สันติงามกุลนะครับภาควิชาศัลยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ได้ กรุณา ยอมสละเวลามาสาธิตแล้วก็นำทีมงานของอุ่นใจใกล้หมอเนี่ยเข้าไปชม ความน่าทึ่งของหุ่นยนต์ผ่าตัด อย่างใกล้ชิดทีเดียวแล้วก็ได้เนื้อหาได้เรื่องราวมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการอุ่นใจใกล้หมอในวันนี้พบกันใหม่ในวันต่อไปวันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ